แม่เฒ่าเลี้ยง มาอีลุงย่าไม่เห็นเจ้ามาเป่าแรงไปหาลูกมาแล้ว เอ้ยเอ้ยไป มาซองมาอีกแล้ว
ว่าไง ทักทายบ่ ค่ะพี่น้องปองป้ายก็นี่ก็ อันนี้เอิ้นว่าผัก อันนี้คือผักรางขม ผักรางขม ผักขี้ส้มรางขมใส่อ่อมหอย <laughs> ใส่อ่อมหอย นี่ไง นี่ นี่ไง นี่ไงผักรางขม เห็นแล้ว ผักรางขม อันนี้ผักขี้ส้ม ผักขี้ส้มก็สิเป็นรสส้ม ผักรางขมก็สิขม สลับใส่อ่อมหอย อ่อมปลาดุก อะไร ได้ ได้ โอเค โอเค
บ่ นั่นซะก่อน บ่ มันยาก ทั้งดอกไม้ดอกตอกเจ้าเอ้ยเนื้อ
ค่ะ พอผัดหอยหอม ฉุยๆ กับกระเทียมแล้ว เติมตะไคร้ลงไปค่ะ ใบมะกรูดลงไป หอม ใบมะกรูดหอม ค่ะ ผัดหอมเข้ากันเรียบร้อย เติมปลาร้าลงไป 1 ถ้วยค่ะ คนผัดเข้ากัน เข้ากันนะ กะสิใส่น้ำยานางลงไปเนาะ ใส่น้ำยานางลงไป ใส่ข้าวเบือค่ะ นี่คือข้าวเบือ กับพริกค่ะ อ่อมหอยนี่บ่ใส่เผ็ด ห้ามใส่เผ็ดเด็ดขาดค่ะ ใส่เผ็ดมันสิบ่แซ่บ มันเผ็ดเนาะ บ่แม่นแนว ค่ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ ค่ะ เติมเกลือค่ะ เติมเกลือลงไปแล้วก็ใส่ผักอีเลิศ ใส่ผักอีเลิศลงไป ใส่ผักอีเลิศแล้วก็ใส่ใบขี้ส้มลางขม ผักขี้ส้มลางขม แล้วก็ใส่ดอกหอม แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ผู้บ่มักก็บ่ใส่ ตามด้วยผักอีตู่ ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็คือใบหอม เพราะว่าข้อยเป็นคนมักผัก ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยกลงบาดนี้ ค่ะ ก็เติมน้ำปลาลงไป เติมปลาร้าลงไปอีก เพราะว่ามันจืด อ่อมหอยต้องให้นัวลึกๆ แน่เนาะ ค่ะ ใส่ผงนัวลงไป ผัดหอยใส่กับกระเทียมก่อน แต่ก็เป็นอ่อมหอยธรรมดาค่ะ เพียงแต่ว่าสิกลมกล่อมขึ้น สิบ่มีกลิ่นผัด สิบ่มีกลิ่นผัดหอยเลยค่ะ เป็นอ่อมหอยธรรมดาธรรมดาค่ะ น้ำเข้มข้นค่ะ มาเด้อบาดนี้ มากินนำกันเด้อบาดนี้ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ มา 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 เตรียมเสิร์ฟค่ะ ว้าว น่ากิน น่ากินค่ะ ถ้าเฮาจูบบ่ออกก็มาจูบทางก้น โอ้ย <laughs> อ้าว ว่าจะโชว์สักหน่อย นี่ ได้แล้ว แซ่บ แซ่บ นัวมาก นานทีปีหนสิได้มานั่งกินข้าวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ งมหอยก่อนเด้อพี่น้อง งมหอยก่อน <laughs>